สวัสดีจ้าพบกับสาวโคราชบ้านเองมากินข้าวกับฉันเด้อจ้าวันนี้ฉันตำซั่วเนาะขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ามีกากกากหมู แล้วก็ผักสวนครัว ฉันปลูกเองเนาะ แล้วก็มีอ่า smoked salmon จ้ะ นึกอยากจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้กินค็อกเทลกับเพื่อนเรารู้สึกว่าเอ่อ ปวดหัวจ้ะก็เลยอยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะมันมันเหมือนแห้งเนาะจ้ะ มาเด้อมากินกับฉันเด้อ อืม ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ เส้นเส้นไม่ค่อยเหนียวนุ่มเท่าไหร่ต้มนานโพด เส้นขนมจีน อ่ะกระเด็นเข้าตา ใครเป็นเหมือนฉันไหมกินเส้นขนมจีน ไม่ว่าจะกินเป็น ขนมจีนแกงเขียวหวานขนมจีนป่าอะไรก็ช่างส้มตำก็ช่างดีดเข้าตาตลอดเลยจ้ะ เมื่อวานนี้ฉันไปกินชูชิมาอร่อยอร่อย สโมกแซลมอนจ้ะมันจะแบบว่ากินได้เลยจ้ะ แล้วห่อจังนี้จ้ะ อืม กากหมูบ้านเขาก็อร่อยจ้ะ พริกกินเผ็ดได้แต่ก็เผ็ดเผ็ดมากไม่ได้ท้องไม่ค่อยดี อืม เดี๋ยววันอาทิตย์หลานชายกับหลานสาวจะมากิน หมูกระทะเนาะจ้าว่าจะทำหมูกระทะ ต้มนานไปหน่อยเส้นขนมจีนไม่เหนียว มันสุกโพดพูดง่ายๆสุกเกินไป ปั่นผักห่อนะจ๊ะ